กล่าวเปิดงานแล้วก็ร่วมกิจกรรมต่างๆที่วันนี้พี่น้องชาติพันธุ์ลาหูนะคะ ได้เตรียมไว้ให้กับท่าน
ค่ะขอเสียงพี่น้องลาหูปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรายันเดียวเลยเราเสียท่าแล้วให้กับรูเม คุณจิราพรสิทธุภัยเลย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแพรวิโอ
ค่ะวันนี้พี่น้องลาหูรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีนะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานกล่าวเปิดในวันนี้ค่ะ
ย่อเนี่ยงานกิโลละแล้วเคขอจ้าปล่อยลูกหานี่พอที่พอคอเวหางานคือหาอยู่ปีแล้วย่อทานคือเสกติผาเนื้อกิโลกาลาปือวิทาปตแล้วต้นนอตุเวียปงโอหัวนาโชชมติผาอุตาวิอคาคัสเงคืออ่าติจือปุติจือหาตาแลติไกจุวิโอแล้วเคหาอยู่วิอคโลเสกไกลาตุโยลาเซทาเปียเสลีไอ้ฮาเราโปโมตาลาติกันนะ
Now inviting คุณนรศักดิ์สุขสมบูรณ์
ครับ
the Deputy Deputy Governor of Chiang Rai Province.
นายกเทศมนตรีนคร นะครับ มีชายแดนติดกับประเทศ ลาวและประเทศเมียนมานะครับแล้วก็รวมทั้ง มี การค้าติดต่อกับทางประเทศจีนทางตอนใต้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสำคัญของจังหวัดเชียงรายก็จะแบ่งเป็นทางภูมิทางท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำนะครับรวมทั้งในเรื่องศิลปวัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นในของศิลปวัฒนธรรมเชียงรายก็คือพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆนะครับเช่นชาติลาหูอาข่าปกากยอม้งเมี่ยนจีน หรือละว้านะครับกว่าสิบแปดชาติพันธุ์นะครับซึ่งแต่ละชาติก็จะมี การสืบสานและรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามอย่างเหนียวแน่นนะครับ ผู้คนก็มีจิตใจที่ดีงามนะครับ โอบอ้อมอารีนะครับ มีความเป็นมิตรนะครับ ก็จึงเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของจังหวัดเชียงรายที่มีพี่น้องชาติพันธุ์ที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละชนเผ่านะครับ ก็ทำให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ได้เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายได้ทั้งตลอดปีนะครับ ในฐานะจังหวัดเชียงรายนะครับ ขอต้อนรับท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ที่ได้กรุณามาเป็นประธานในงานเปิดงานสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหู่นานาชาติครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้ครับ
Laꞈ sheh htaˇ piˇ sheˍ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le.
กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญ นางสาวปิยรัตน์ติยะไพรัตน์ ประธานคณะกรรมการ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ ขอเรียนเชิญกล่าวแสดงความยินดีเพื่อสนับสนุนการจัดงานปีใหม่ลาหู่นานาชาติครั้งที่สอง ขอเรียนเชิญค่ะ
Praising your kind word and supportive word to all the congregation.
ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริม วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ โดยมีหลักการตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบ ที่คุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมของชาวไทย กลุ่มชาติพันธุ์อย่างเสมอภาคและเท่าเทียม โดยไม่เลิกปฏิบัติและเน้นสร้างความเข้าใจในวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่แตกต่างและหลากหลาย สร้างพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม กฎหมายฉบับนี้ถือเป็นรูปธรรมในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล ในการให้มีธรรมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ ด้วยการยอมรับและเคารพความแตกต่างความหลากหลายทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ทุ่มแรงกายแรงใจทุ่มเทในการจัดงานใน
รักเลยปิยภัยรักเลยngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo
ตามเงื่อนไขที่เราตกลงกับทางรัฐบาล
Supportive the word to the congregation.
ลาลามินเลยเอยอการละสภาจอเลยมากาลาลอเจลข้อวิวเลยยอปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพวิว
พอดีท่านติดภารกิจเร่งด่วนนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ขอกราบเรียนเชิญ นายแพทย์ณัฐชัยเครือจักรผู้อำนวยการโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คเพื่อแสดงความยินดีการจัดงานปีใหม่ลาหู่นานาชาติครั้งนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
Welcome to the doctor of Overbrook Hospital to come and Expression the word.
โปกวางเลย ลาเซียที่ทาเลยหาอยู่พิสาเลยยอทากาเออบูจาวิโย
เรียนท่านจิราพรสินธุไพรท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านพลอยพนิชท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมท่านสสปิยรัตน์ท่าน ท่านสลักจิตติยภัย
มาหลักเซชาดาแลงือชอดีวาดีติแก่หาชาไกตุเตียดอลอโยเลยนี่ฮะ
สมาคมทางคณะผู้บริหารสมาคมลาหูนะคะแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายที่ให้โอกาสดิฉันได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ลาหูนานาชาติครั้งที่สองในวันนี้ค่ะแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะท่านนายกสมาคมบอกว่าตั้งใจเลือกชุด ของลาหูให้ดิฉันเป็นอย่างดีนะคะซึ่งใส่มาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแม้จะไม่มีเชื้อสายลาหูแล้วก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีหัวใจเดียวกันกับพี่น้องชาวลาหูทุกท่านค่ะ เรียนว่าการวันนี้นะคะเป็นโอกาสสำคัญค่ะที่พี่น้องชาวลาหูจากหลากหลายพื้นที่ในประเทศไทยรวมถึงพี่น้องชาวลาหูจากหลายประเทศทั้งพม่าลาวเวียดนามจีนออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาแล้วก็มาเลเซียได้มารวมตัวกันนะคะซึ่งการรวมตัวกันในวันนี้นอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสปีใหม่ ของพี่น้องชาวลาหูแล้วนะคะก็ยังถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความตั้งใจอันแน่วแน่ของพี่น้องชาติพันธุ์ชาวลาหูในการที่จะรักษาแล้วก็ส่งต่อวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าให้กับชนรุ่นหลังค่ะต้องเรียนว่างานวันนี้นะคะเป็นการแสดงออกถึงพลังทางวัฒนธรรมของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ลาหูนะคะที่สามารถจะเชื่อมร้อยสายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมกับชาวลาหูจากหลายประเทศแล้วก็เป็นโอกาสที่จะทำให้สังคมไทยได้เรียนรู้ถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่งดงามแล้วก็ทรงคุณค่าของพี่น้องทุกท่านดิฉันกราบเรียนค่ะว่า รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะคะจากที่ปกติขั้นตอนเนี่ยใช้เวลาสองร้อยกว่าวันให้เหลือแค่ห้าวันนะคะซึ่งจะทำให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์และพี่น้องคนกลุ่มน้อยทุกท่านนะคะที่มีกว่า สี่แสน จะได้ช่วยกันส่งเสริมคุ้มครองให้ทุกท่านได้เข้าถึงสิทธิ์อย่างเสมอภาคนะคะแล้วก็จะเป็นการส่งเสริมศักยภาพของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกท่านนะคะที่จะสามารถนำทุนทางวัฒนธรรมมาต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์เพื่อที่จะนำไปสู่การ พัฒนาเศรษฐกิจฐานรากสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องทุกท่านทำให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถ ดำรงชีวิตอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะคะตามนโยบายของท่านแพทองธารชินวัตรดิฉันก็ ยินดีอย่างยิ่งพลังทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะแสดงออกถึงการยืนหยัดในอัตลักษณ์ของตนท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนะคะพี่น้องชาวลาหูได้ทำให้เห็นว่าวัฒนธรรมที่มั่นคงแข็งแรงจะสามารถขับเคลื่อนให้เกิดพลังที่ก้าวไปพร้อมกันได้นะคะแล้วก็ดิฉันก็ต้องชื่นชมหน่วยงานทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนให้เกิด งานในวันนี้ขึ้นมาแล้วก็ขออวยพรให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ถ้าในปีถัดๆไปได้มีการจัดงานครั้งที่นะคะได้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสำเร็จในชีวิตมีพลังสร้างสรรค์พลังที่เป็นประโยชน์นะคะในการขับเคลื่อนประเทศร่วมกันต่อไปนะคะขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
อาเซียนมาเชียนฟ้า
ขอกราบขอบพระคุณ ท่านจิราพรสินธุไพรถ้าเสร็จแล้วแจ้งนะคะ
ล้างมือหรือว่ารดน้ำดำหัวให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นการขอพร จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะอวยพรให้กับผู้ที่ได้มารดน้ำดำหัวให้กับเรานะครับ เพื่อที่จะมีสุขภาพพลามัยที่แข็งแรง และก็ ที่จะได้รับการ
สสพงศ์ปิยรัตน์ธีรวัฒน์กล่าวไปนะครับใน
มาถึงแล้ว ค่ะงั้นตอนตอนตอนนี้ต้อง ขอเชิญท่านไปข้างหน้าดีกว่าค่ะค่ะ โอเค เดี๋ยวท่านจะเดินเข้าไปสู่ ลานต้นวอนะคะเพื่อชมการเต้นนะคะ ค่ะ
ก็มี
อย่าเอาของใหญ่
เป็น เทศกาลของบ้านด้วยนะครับเป็นจำลองบ้านแล้วก็จะมีการรำด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ การแสดงจบนะคะท่านจะเข้าร่วม ในระหว่างที่ชมการแสดงนะคะท่านก็จะทักทายพี่น้องลาหูค่ะท่านไหนสนใจที่จะทักทายท่านได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสนะคะได้ทักทายท่านรัฐมนตรีนะคะพี่น้องลาหูเรามีโอกาสดีในวันนี้ค่ะทักทายท่านนะคะ การเกิด
เดี๋ยวจะได้คุยกับยาวโปรเล่นายกรัฐมนตรี ประจำสำนักเอกแนวเกสสที่ผ่ารองผู้ว่าที่ผ่าและนายกเทศมนตรีจังหวัดแนวเกชนิมาริโกเกโอนาที่ผ่าแนวเกชาวเจียเวคือเวนายกเวนายกโยโยโคเวอพ่อเวกรรมการที่ผ่าแก่เด็กกับเกี่ยวกับเวที่ผ่าสีแล้วเก ที่ก็จะโยจะที่เดียวเยอะที่ไทยโยเลย
ค่ะสามารถที่จะทักทายท่านได้นะคะ
แล้วออกมาที่ผ่ากับไทยที่แม่เลย ผมออกมาที่ผ่าตัวมาที่ผ่าเดียว
ค่ะ แล้วนะคะก็มาเปิดฟลอร์ร่วมกับเรานะคะ ขอเรียนเชิญท่าน รัฐมนตรีนะคะ ประจำสำนักสำนักนายกรัฐมนตรี คุณจิรพรสินธุไพรนะคะ เปิดฟลอร์เต้นนะคะ จากเต้นหนาขึ้นนะคะ
ฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ วิดีโอเลยละกัน
ค่ะ ก็หลังจากที่ท่านเปิดฟลอร์เต้นแล้วนะคะ
พี่น้องเราก็มีความเชื่อที่เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านรองนะครับที่ ให้ ความสำคัญเราก็ได้มาพบปะได้มาร่วมส่งเสริมใน งานในครั้งนี้ จาก เอ่อพวกนายก เราเป็นอ่าเราเป็นจะคือชาหรือว่า ที่ผ่าคอย เราก็ เราก็แล้วเราจะที่อันนี้เข้ามา ที่การที่การ เราก็
ค่ะ
การอยู่เสียงมาตอนแล้ว ที่คุณโจกันเรื่องของที่ผมนะพี่ก้อยมียาเลย ที่คุณเจ้าเงินเบี้ยเลยแม่เลยเขาเรียนแล้วเองออกมาจากจ้าแบบนี้เดี๋ยวเราก็ ที่เกียร์สาเลยกับที่เกียร์สาเดี๋ยวอ่าเขาจะจ้าสาเดี๋ยวเขาจะจ้าสา
ก็คือลุยเจ้าลอเล่นของลุยเจ้าลอ
我要你老娘啦呗，我别别老婆，我呃，那萨拉玛叫，该家大面嘞，要你老娘啦呗，
ค่ะ
老娘啦呗，到时间他妈。
ค่ะตอนตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน